โรงพยาบาลหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นเปิดคลินิก เมตรารักษ์นะครับซึ่งก็เป็นคลินิกพิเศษสำหรับดูแลและก็ให้คำปรึกษาญาติและผู้ป่วยระยะท้ายแบบประคับประคองติดตามจากรายงานพิเศษนี้เลยนะครับ
แพทย์โรงพยาบาลหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นกำลังให้คำปรึกษาแก่ญาติผู้ป่วยระยะท้ายที่ไม่สามารถเดินทางมาพบแพทย์ที่คลินิกเมตตารักษ์ที่ทางโรงพยาบาลหนองสองห้องจัดให้บริการ
คนไข้ที่เรารับเข้ามาดูแลในระยะท้ายแบบประคับประคองนะคะ คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ที่บ่อยที่สุดก็คือจะเป็นกลุ่มในโรคของมะเร็งนะคะ ซึ่งทางการแพทย์แล้วเราไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แล้วก็เริ่มเข้าสู่ระยะท้าย กลุ่มนี้ถ้าเป็นแบบเรื้อรังมากจนไม่สามารถจะรักษาคนไข้ได้แล้ว แล้วก็คนไข้เริ่มเข้าสู่ระยะท้ายๆแล้ว เราก็จะเลือกที่จะให้คนไข้รักษาแบบประคับประคองมากกว่า เพราะการรักษาโดยทางการแพทย์แล้วอาจจะไม่ทำให้คนไข้หายได้ แต่การดูแลคนไข้แบบประคับประคองจะทำให้คนไข้เนี่ยไม่ทุกข์ทรมานนะคะ แล้วก็มีความสุขสบายที่สุดในช่วงระยะท้ายของโรคอะค่ะ
โรงพยาบาลหนองสองห้องได้เปิดคลินิกเมตตารักษ์เพื่อให้บริการผู้ป่วยระยะท้ายแบบประคับประคองโดยแยกต่างหากโดยผู้ป่วยหรือญาติไม่ต้องเข้าคิวรับบริการเหมือนคนไข้อื่นๆ
ระบบการดูแลรักษาของของทางราชการของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้นำเรื่องของ palliative care นะ พี ซี หรือว่าชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะก็คือการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคองเนี่ยนะฮะ มาใช้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องของการแสดงถึงความเป็นหมอ ผมก็สนับสนุนเรื่องของการเทรนนิ่งเรื่องของการอบรมให้เขามีความรู้ในเรื่องการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เพราะการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยเป็นการดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวม นะฮะที่จะต้องดูดูแลทุกมิติทั้งทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจทางด้านจิตวิญญาณ ทางด้านชุมชนและสังคมตลอดจนญาติพี่น้องของเขา
ในส่วนของพยาบาลเนี่ยก็จะมีการจัดตั้งในศูนย์ดูแลต่อเนื่องและดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง ซึ่งรับผิดชอบคือปฏิบัติงาน เต็มเวลานะคะ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่พยาบาลที่อยู่ในงานผู้ป่วยใน อยู่ที่แผนกห้องฉุกเฉิน อันนี้ก็จะเป็น ผ่านการอบรมในหลักสูตร สี่ สัปดาห์ ซึ่งก็จะดูแลผู้ป่วยร่วมกันเป็นทีม
นอกจากการให้บริการที่คลินิกเมตตารักษ์โรงพยาบาลหนองสองห้องยังได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งโรงพยาบาลประจำตำบลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งจิตอาสาเพื่อดูแลผู้ป่วยในพื้นที่
ในบทบาทของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคึมชาตินะคะ ก็คือในส่วนของเราก็จะรับการส่งต่อจากโรงพยาบาลหนองสองห้องนะคะ เมื่อมีคนไข้ส่งเข้ามาที่ในตำบลของเรา เราก็จะมาเตรียมชุมชนนะคะ เตรียมชุมชนเพื่อจะเตรียม ครอบครัวเตรียมญาตินะคะ แล้วก็ในในส่วนของผู้ดูแลนะคะ ก็จะเป็นเครือข่ายอสมนะคะ ที่ผ่านการอบรมในการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายจากโครงการ ดี เอช เอ็ม แอล ของคับหนองสองห้องนะคะ
การเปิดให้บริการคลินิกพิเศษเมตตารักษ์รวมทั้งการสร้างเครือข่ายระดับอำเภอดูแลผู้ป่วยระยะท้ายแบบประคับประคองที่โรงพยาบาลหนองสองห้องดำเนินการจึงถือเป็นบริการด้วยจิตวิญญาณมากกว่าคำว่าภาระหน้าที่และเป็นความสุขใจของผู้ให้ที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้อยู่ได้อย่างสุขสบายทั้งกายและใจ ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน